ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมจะมา สาธิตวิธีการ ตัดยอดทุเรียน ในสไตล์ของผมนะครับ ให้เพื่อนๆได้ ได้ทราบถึงวิธีการทำสวนแล้วก็วิธีการตัดยอด ในสไตล์ของผมให้เพื่อนๆได้รู้ได้เห็นแล้วก็ได้ฟังนะครับเพื่อ เพื่อนๆจะได้เอาไปเป็นแนวทางในการจัดการสวนของเพื่อนๆนะครับ ในการตัดยอด ทุเรียนนะครับผมก็จะ เริ่มตั้งแต่นะครับ หลังจากที่มีการ เก็บเกี่ยวผลผลิตหรือว่าลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็ จะมีการตัดยอดนะครับเพื่อ ไม่ให้ต้นทุเรียนของเรา มีความสูงนะครับ หลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิต จน เหลือ ผลทุเรียนที่อยู่บนต้นไม่มากนะครับก็เริ่ม ทำการตัดยอดนะครับ ความสูงในการ ไว้ในสวนของผมนะครับก็จะ อยู่ที่ความสูงประมาณ สี่เมตรนะครับเพื่อนๆเพื่อให้ง่ายต่อการ จัดการดูแล บำรุงรักษา หลังจากที่มีการเก็บเกี่ยว ผลผลิต จนเหลือน้อยที่สุดแล้วนะครับ ก็จะทำการเริ่ม ตัดยอดทุเรียน ก็จะต้องมีการใช้บันไดนะครับเพื่อนๆเพื่อให้ง่ายต่อการขึ้น แล้วก็กำหนดความสูงนะครับ ในการตัดยอดทุเรียนก็ จะได้ประโยชน์ หลายอย่างนะครับ เบื้องต้นก็ เราก็ควบคุมความสูงได้นะครับเวลาพ่นยาเราก็ พ่นได้ ถึงยอดนะครับ เวลา ตัดลูกหรือว่าแต่งกิ่ง ต่างๆก็จะง่ายนะครับ สวนของผมนี่ก็จะตัด ความสูงอยู่ที่ ประมาณสี่เมตรนะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับจะเลือกความสูงที่เท่าไหร่ ตามความเหมาะสมนะครับของเพื่อนๆ หากเราไว้ สูงมากนะครับอย่างที่เห็นเนี่ยประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เมตร เวลาเก็บเกี่ยวก็จะยากนะครับ ต้องปีนต้องขึ้นเวลาโยง ยากทุกอย่างนะครับ ทำงานช้านะครับต้องใช้แรงงานเยอะ เนี่ยอย่างที่เห็นเนี่ยครับ ผมเอาไว้ สูงประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เมตร ก็เนื่องจากเป็น ประสบการณ์ครั้งแรกที่ผมไม่เคยเจอมาก่อนนะครับก็ไว้ จนทุเรียนต้นสูงเนี่ยแล้วก็จัดการยาก ทำให้เวลาขึ้นโยงหรือว่าพ่นยานี่ ต้องใช้แรงงานแล้วก็ ต้องใช้ กำลัง คน หลายคนนะครับ เนี่ยฮะสูงมากนะครับต้นนี้ก็ประมาณ สิบห้าถึง ยี่สิบ เมตรนะครับ ขึ้นโยงขึ้นอะไรก็ลำบากเก็บเกี่ยวก็ลำบาก ทำให้ ทำให้งานของเรา ต้องใช้แรงงานเยอะต้องใช้คนเยอะในการจัดจัดจัดเก็บ ส่วนนี้ก็อยู่ประมาณ ยี่สิบกว่าปีครับไม่ได้ตัดยอด เนี่ยฮะสูงมากเลยครับเก็บเกี่ยวก็ยากครับ ลำบากหลายอย่างครับพ่นยงพ่นยาโยงกิ่งโยงอะไรยากไปหมด ทำให้ผม ปลูกแปลงใหม่ผมก็เลย ต้องควบคุม ไม่ให้มันสูงเกินนะครับผมก็จะไว้ระยะที่ สี่เมตรนะครับ นี่เป็นแปลงใหม่นะครับแปลงสาว เนื่องจากมีประสบการณ์แปลง เก่านะครับ ก็เพื่อนๆที่ชื่นชอบ ในลักษณะผมก็ลองไป ประยุกต์กับสวนของเพื่อนๆนะครับ ก็สุดแท้แต่เพื่อนๆนะครับว่าชอบ ลักษณะไหนนะครับนะ ก็ แปลงนี้ก็มีประมาณ สองร้อยกว่าต้นนะครับแปลงนี้เพิ่งปลูกได้สี่ปีนะครับ เข้าปีที่ห้า ก็เริ่มทำการ ตัดยอดคุมกิ่งนะครับ ผมมองว่าการตัดยอดก็ทำให้เราจัดการ สวนได้ง่ายขึ้นนะครับ หากเพื่อนๆสนใจในสไตล์ของผมก็ ลอง ไปพลิกแพลง แล้วใช้กับสวนของตัวเองนะครับนะ หรือว่าเพื่อนๆชอบต้นสูงต้นใหญ่ก็แล้วแต่เพื่อนนะครับนะแต่ผมก็ ว่าทำลักษณะนี้น่าจะทำได้ง่ายนะครับจัดการสวนได้ง่าย คลิปวิดีโอนี้คงถูกใจเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับหากเพื่อนๆชื่นชอบ คลิปวิดีโอ นี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป วิดีโอดีๆให้เพื่อนๆได้ดูต่อไปนะครับ สุดท้ายนี้ขอให้เพื่อนๆ โชคดีนะครับทุกคนนะครับ มีทุเรียน กินนะครับขายได้เงิน ร่ำรวยทุกคนครับสวัสดีครับ